คิดว่าคนที่มาเฮ็ดงานในประเทศไทยครั้งหนึ่งต้องครั้งสองสามต้องตามมาแน่นอนพี่น้อง <laughs> สาวบัวเชื่ออาจจะเป็นเพราะว่าสบายดีสวัสดีมาพบกับสองบัวนีchannel เด้อจ้ามื้อนี้สาวบัวก็จะมาเว้าเกี่ยวกับเป็นหยังคนลาวเมื่อประเทศลาวเมื่อเฮ็ดงานอยู่ประเทศลาวเมื่อประเทศลาวอีกครั้งจึงกลับอยากกลับมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยเนาะพี่น้องสาวบัวก็จะมาเว้าเนาะจากความรู้สึกสาวบัวเองนั่นแหละพี่น้องที่มันเกิดกับสาวบัวเองที่สาวบัวเมือบ้านแล้วสาวบัวคิดอยากมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยอีกครั้งเนาะพี่น้องถ้ามาได้ครั้งหนึ่งก็อยากมาอีกสองสามครั้งจนกว่าสิแบบพอใจพู้นแหละพี่น้องเนาะเป็นหยังจึงอยากแบบอ่าเมื่อกลับไปลาวแล้วจึงอยากกลับมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยอีกเนาะพี่น้องสาวบัวก็จะมาเล่ามาเว้าในมุมมองที่สาวบัวเคยแบบประสบนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะเคยแบบเจอในกับชีวิตตัวเองตัวเองเคยเมื่อเนาะทุกคนแล้วก็อยากกลับมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะอ่าโอเคสาวบัวเข้าเรื่องเลยเนื่องจากเหตุผลที่ว่าเป็นหยังคนลาวเนาะหรือว่าแรงงานลาวเมื่อมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยแล้วจึงอยากกลับมาเฮ็ดงานอ่ามาประเทศไทยอีกครั้งก็เพราะว่าเนาะพี่น้องแบบเราเคยมาอยู่แม่นบ่พี่น้องเราเคยมาอยู่ในอ่าในที่ที่เรามาหาเงินนั่นพี่น้องเราหาแล้วแบบเมื่อเราเคยอยู่เราหาเราได้แม่นบ่เมื่อเราได้แล้วแม่นบ่ทุกคนเราเมือบ้านแม่นบ่เมื่อเราเมือบ้านแล้วเงินเราเบิดน่ะพี่น้องเมื่อเงินเราเบิดเราบ่มีหยังเฮ็ดแม่นบ่สิ่งแรกที่คิดมาในหัวเลยอ่าคิดว่าหลายคนก็อาจจะเป็นจะคิดว่าเอออยากเมืออยากกลับไปเฮ็ดงานในประเทศไทยหรือว่าอยากกลับไปเฮ็ดงานในที่ที่เคยเฮ็ดนั่นเองเนื่องจากในที่ที่เราเคยเฮ็ดเราเคยได้นั่นเองเนาะทุกคนเราเคยได้เราเคยได้เคยแบบอยู่อาศัยเคยชินในที่นั้นๆเมื่อเราเมือบ้านแล้วเราก็จะอยากมาอีกนั่นเองเนาะทุกคนเราก็คิดที่อยากมาอีกเนาะพี่น้องนี่ก็เป็นเหตุผลที่แบบว่าส่วนหลายอะพี่น้องถ้าคนลาวหรือว่าแรงงานลาวคิดว่านะอาจจะเป็นคือสาวบัวเนาะอ่าเมื่อมาเฮ็ดงานครั้งหนึ่งแหละเมื่อกลับบ้านไปอีกครั้งที่สองต้องได้มาครั้งที่สามต้องได้มานี่สาวบัวก็มีอ่าตั้งแต่มาอยู่กรุงเทพนี่อ่าสิบเอ็ดปีเนาะสาวบัวก็เมือบ้านอ่าสามสี่เทื่อเนาะพี่น้องก็คือแบบเมือครั้งหนึ่งบ่ได้อยู่บ้านตลอดเนาะทุกคนก็คืออยู่ส่ำว่าเออพอใจคิดว่าเงินเบิดแบบนี้บ่มีหยังเฮ็ดก็คิดและอยากมาแหละเนาะทุกคนคือคิดอยากมาเฮ็ดงานในประเทศไทยแหละเนาะคิดอยากมาในสถานที่ที่เราเคยเฮ็ดเคยได้เงินนั่นเองเนาะพี่น้องนั่นก็เป็นเหตุให้เรานี่เนาะทุกคนอ่าที่เคยเฮ็ดในชินในสถานที่ใดๆอ่าเมื่อเราบ่มีเนาะทุกคนมันจะเกิดอาการคิดที่จะอยากมาเฮ็ดในสถานที่ที่เราเคยได้เคยเฮ็ดเคยอยู่เคยอาศัยบ้างนั่นเองเนาะพี่น้อง
คิด
นี่แหละพี่น้องเหตุผลจึงเฮ็ดให้อ่าคนส่วนหลายเนาะคนส่วนหลายเลยแหละพี่น้องที่เคยมีงานในประเทศไทยบ่มีดอกคิดว่าถ้าได้มาครั้งหนึ่งแหละอ่าหรือว่าเป็นด้วยความที่ว่าติดใจบ่หรือจั่งใดอ่าถ้าได้มาครั้งครั้งหนึ่งแล้วก็จะได้มาครั้งที่สองที่สามที่สี่บางคนก็มาจนอ่านับบ่ถ้วนเลยก็มีเนาะทุกคนไปๆมาๆไปๆมาๆเนาะแต่สำหรับสบัวเนาะทุกคนสบัวจะมาแบบเมือแล้วก็อ่ามาอยู่สามสี่ปีบางครั้งก็สองสามปีบางครั้งก็อ่าสองปีอย่างน้อยสองปีสบัวกลับเทื่อสามปีกลับเทื่อสี่ปีกลับเทื่อแบบนี้เนาะพี่น้องสบัวก็จะแบบนานๆแหน่จะได้กลับเทื่อกลับเทื่อบ่ได้กลับบ่อยเนาะแต่บางคนนี่อ่าไปๆมาๆนี่ยากแบบปีหนึ่งสองสามเทื่อก็มีสี่ห้าเทื่อก็มีบางคนเนาะทุกคนเนาะเท่าที่บัวเห็นเคยรู้เนาะก็คือก็ไปๆมาๆเพราะว่าเนาะทุกคนหนึ่งก็เป็นประเทศที่ใกล้กันมันไปมาหาสู่กันง่ายเนาะทุกคนก็เลยเฮ็ดให้แบบเอออ่าอยากมาอยากมาเนาะทุกคนอยากมาเฮ็ดมาหาเนาะทุกคนเขาก็มาแบบนี้มันมาง่ายแม่นบ่ทุกคนเออก็เลยเลือกเฮ็ดให้เลือกที่จะอยากมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยถ้าได้มาครั้งหนึ่งแล้วก็จะมาสองสามสี่ไล่ขึ้นมาจนกระทั่งเอ่อแบบคิดว่าเออบ่มาอีหลีนั่นก็มีเนาะทุกคนแต่ส่วนหลายคิดว่าคนที่มาเฮ็ดงานในประเทศไทยครั้งหนึ่งต้องครั้งสองสามต้องตามมาแน่นอนพี่น้อง <laughs> สบัวเชื่ออาจจะเป็นเพราะว่าติดใจในประเทศไทยบ่หรือว่าอ่ามีงานหลากหลายให้เฮ็ดนั่นเองเนาะพี่น้องแล้วก็เงินเดือนให้ค่อนข้างอ่าเหมาะสมกับสิ่งที่เราเฮ็ดเนาะก็เลยเฮ็ดให้คนแบบคนลาวเนาะถ้าเขาเมือบ้านเขาบ่มีหยังเฮ็ดเนาะพี่น้องเขาเจ้าก็จะคิดจะอยากมาคิดที่จะอยากมาเฮ็ดงานในประเทศไทยอีกครั้งนั่นเองนั่นก็เป็นเหตุผลอีกเหตุหนึ่งแล้วก็สถานที่แบบบ้านเมืองประเทศลาวประเทศไทยก็ใกล้ๆกันเนาะพี่น้องก็เลยเฮ็ดให้เขาเจ้ามาไปมาหาสู่กันง่ายเขาก็เลือกที่จะเออถ้าได้มาครั้งหนึ่งแล้วเออมันง่ายมันก็บ่ได้ยากอิหยังเนาะทุกคนเขาก็เลือกมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยอีกครั้งนั่นเองเนาะทุกคนเนาะและก็รายได้รายได้ก็อ่าค่อนข้างดีเนาะพี่น้องบางคนเนี่ยบางคนน่ะพี่น้องสบัวเห็นบางคนเขาเจ้าก็มีพออยู่พอกินแต่เขาก็เลือกที่จะมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยเหตุผลอาจจะแบบอ่าประเทศไทยแบบการกินการใช้จ่ายทุกอย่างมันสะดวกสบายหรือเปล่าเนาะทุกคนเขาเลยเลือกเออถึงว่าเขาสิมีแหน่เขาก็เลือกที่จะมาหาเงินมาหาเฮ็ดเพื่อที่จะอยู่สบายแหน่นิดหนึ่งอ่ามาหาเฮ็ดอยู่ประเทศไทยก็อาจจะมีอาจจะมีนั่นเองเนาะทุกคนเนาะมันก็มีหลายเหตุผลเนาะทุกคนอ่าถามว่าอยู่ลาวลำบากอิหยังบ่การกินการอยู่ก็การกินมันจะยากแหน่สำสำหรับบ้านสบัวนี่แถวบ้านสบัวนี่เด้อเป็นคนการกินนี่ยากแหน่พี่น้องของกินคนยากหาค่อนข้างยากก็คือหากินตามธรรมชาติว่าซื้อกินก็นานๆทีซื้อเนื่องจากอ่ามันก็แบบของกินน่ะทุกคนมัน
การกิน
บ่ค่อยหลายปานใดพี่น้อง แล้วก็แถวบ้านสาวบัวแบบธรรมชาติก็จริงแต่ว่าบ่มีแม่น้ำใหญ่ใหญ่ให้เราหาปลาหาหยังกินได้พี่น้อง ถ้าเฮ็ดสาก็เฮ็ดได้ปล่อยได้ให้กิน แต่ว่าสาวบัวก็คือบ้านคือเรือนสาวบัวนี่ก็บ่ทันได้เฮ็ดสาเฮ็ดหยังเนาะ มันก็อาจจะการกินการอยู่มันก็จะลำบากแหน่แบบนี้พี่น้อง อ่า การกินนี่แหละพี่น้องสำคัญที่สุดเนาะ บางคนก็คิดว่า อ่า บางคนนำบางบ้านน่ะ น้ำที่มันแบบถ้าบางบ้านที่ใกล้น้ำแม่น้ำใหญ่ใหญ่แหน่ก็จะ เออ มีของกินแหน่ก็ เออ พออยู่ได้อิหยังทุกคน เนื่องจากของกินนี่ทุกคนมันก็จะลำบากแหน่เนาะทุกคน เนื่องจากส่วนหลายคน อ่า แถวแถวบ้านสาวบัวนี่คือส่วนหลาย อ่า บ้านสาวบัวเดะบ่แม่นว่าทุกแขวงเดะ เฉพาะบ้านแถวบ้านสาวบัว บ้านชนบทสาวบัว บ้านสาวบัวนี่เนาะทุกคน แถวแขวงสาวบัวแถวบ้านสาวบัวนี่คือส่วนหลายเขาเจ้าก็หากินตามธรรมชาติ หาหน่อไม้ หาเห็ด หาปลาแบบ อ่า ตาม อ่า แบบจั่งใด ร่องอะทุกคน บ่แม่นห้วยบ่แม่นน้ำใหญ่อะ ร่องน้อยน้อย เมื่อสงกรานต์แบบเมษาอิหยังน้ำมันก็เบิดแบบนี้นะ คือช่วงเมษานี่ก็คือแบบ อ่า ถ้าฝนบ่ตกก็คือแบบบ่บ่ค่อยมีหยังกินเลยเดะพี่น้อง เออ คือแบบ <laughs> นั่งแนมหน้ากันแล้วก็ <laughs> นานนานทีมีเงินค่อยไปหาซื้อ ไปตลาดไปหาซื้อหยังมากินบ้างแบบนี้เนาะทุกคน ก็ค่อนข้างของกินเนี่ยค่อนข้างลำบากแหน่เนาะทุกคน โอ้ย สาวบัวก็เว้าลามเลยไปแหน่นิดหนึ่งพี่น้องเอ้ย พาเว้าเพลิน <laughs> เว้าเรื่องการไปหา อ่า เว้าเรื่องการเป็นหยังคนลาวจึง อ่า ถ้าได้มาไทยครั้งหนึ่งแล้วจึงอยากมาอีกครั้งที่สองที่สามเนาะทุกคน เหตุผลมันก็อาจจะมีประมาณนี้แหน่ มันก็จะเชื่อมโยงกับการอยู่การกินการ อ่า สถานที่ที่เรามาแล้วเราเคยได้เคย อ่า เคยได้เคยอยู่เคยชินเนี่ย เราก็จะอยากกลับมาในสถานที่นั้นนั้น ถึงแม้ว่าเราจะเมืออยู่บ้านเกิดเมืองนอนเราก็จริงพี่น้อง แต่ว่าอยู่บ้านเกิดเมืองนอนถ้าเราบ่มีหยังเฮ็ดน่ะพี่น้อง ถ้าเราบ่มีหยังเฮ็ด อ่า ทุกคนคิดว่าเงินคำมันจะมีบ่ มันก็บ่มีแม่นบ่พี่น้อง เราก็จะอยากกลับมาในสถานที่ที่เราเคยเฮ็ดและเคยได้ อ่า เนาะทุกคน นี่ก็คือสาวบัวก็จะเล่ายาวแหน่เด้อพี่น้อง ก็จะลามไปแหน่ มันก็จะเชื่อมโยงกันหลายหลายอย่าง มีเหตุปัจจัยหลายหลายอย่างที่จะเฮ็ดให้แบบคนลาวเนาะ หรือว่าแรงงานหลายหลาย อ่า คนเนาะ ถ้าได้มาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยเนาะ เขาเจ้าจะ อ่า อยากกลับมาเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยอีกรอบ ถ้าได้เมือแล้วก็กลับมาอีกสามสี่นั่นเองเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> สาวบัวก็จะเว้ายาวแหน่เด้อพี่น้อง ก็อย่าเพิ่งเบื่ออย่าเพิ่งอิหยังกันเด้อ เนื่องจาก อ่า ช่วงนี้ก็จะมีแต่ค่อนข้างคลิปที่จะเว้าแหน่เนาะ เนื่องจากสาวบัวก็บ่ได้ค่อยไปไส อากาศก็หนาวช่วงนี้พี่น้องก็ อ่า นั่นแหละพี่น้อง อากาศหนาวแล้วก็ช่วงนี้ก็ค่อนข้างระวังตัวแหน่ บ่กล้าไปย้านโควิดเนาะพี่น้อง ก็อยู่แต่ในห้องเนาะทุกคน อ่า ก็เลยบ่ได้แบบถ่ายข้างนอกอิหยังเนาะ ถ้ามีโอกาสสาวบัวก็จะไปถ่ายข้างนอกอิหยังให้เบิ่งเด้อจ้า ก็อยากพยายามสิเฮ็ดหลายหลายสไตล์หลายหลายคลิปให้เบิ่งเนาะทุกคนทุกคนว่า อ่า แบบย้านเผื่อทุกคนเบื่อนั่นเองเนาะทุกคนเนาะ ก็อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อจ้า ก็ <laughs> ฝากทุกคนเนาะสบัวก็คือเก่าคือเดิมทุกคนสบัวก็ฝากทุกคนเนาะฝากอ่ากดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแล้วก็ขอขอบคุณทุกคนเด้อที่เบิ่งสบัวที่เบิ่งสบัวจบเนาะทุกคนสบัวก็ขอขอบคุณเบิดทุกคนเด้อจ้าแล้วก็ขอบคุณเนาะอ่าทุกคอมเมนต์ที่ให้กำลังใจสบัวที่คอมเมนต์มาให้กำลังใจอ่าคอมเมนต์มาเว้าคุยกับสบัวเนาะทุกคนเนาะสบัวก็อ่านทุกคอมเมนต์เด้อจ้าอ่านแล้วก็ตอบทุกคอมเมนต์ให้ทุกคนได้แบบเว้าคุยกับสบัวเนาะทุกคนสบัวก็พยายามตอบให้ครบทุกคอมเมนต์นั่นเองเนาะพี่น้องเนาะนั่นแหละพี่น้องสบัวก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเนาะมาให้กำลังใจอีกครั้งแล้วก็อ่าสบัวจะพยายามเฮ็ดคลิปให้มันดีเนาะทุกคนแล้วก็พยายามอ่าจั่งใดเฮ็ดคลิปหลายๆอย่างเนาะแต่ว่าช่วงนี้สบัวก็จะเฮ็ดบ่หลายแล้วแหละคือเว้าหั้นแหละพี่น้องก็อ่าช่วงนี้จะอยู่แต่ในบ้านนั่นเองเนาะพี่น้องเนาะก็อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อจ้าก็ฝากทุกคนคือเก่าคือเดิมเด้อฝากเบิ่งสบัวให้จบแหน่เด้อพี่น้องแล้วก็ฝากทุกคนอ่าเป็นกำลังใจให้สบัวอ่าเฮ็ดในอ่าสิ่งที่สบัวอยากเฮ็ดก็คือ YouTube เนาะทุกคนเฮ็ดคลิปลง YouTube นี่ฝากให้กำลังใจสบัวแหน่เด้อจ้าสบัวขอบคุณทุกคนที่เบิ่งที่เบิ่งที่คอมเมนต์นั่นแหละพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้าสบัวก็จบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้าถ้าว่าอ่าผู้ใดมีความคิดเห็นจั่งใดเนาะก็สามารถคอมเมนต์คอมเมนต์มาอ่าเว้าพูดคุยกับอ่าสบัวได้เนาะพี่น้องว่าอยากให้สบัวเฮ็ดคลิปแบบใดนำเสนอให้สบัวเฮ็ดคลิปในอ่าสิ่งต่างๆคลิปใดที่สบัวสามารถเฮ็ดให้ได้สบัวก็จะเฮ็ดแล้วก็จะมาเว้าให้ทุกคนได้อ่ารับชมรับฟังเนาะเนาะทุกคนก็คือคลิปนี้ก็จะจบไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้าสบายดีสวัสดีพ้อกันคลิปใหม่พี่น้องบ๊ายบาย.